อ่ะอันนี้จะให้เป็นพยานดูไฟล์นี้ อันนี้ไฟล์อะไรครับ
พวก Word
อ่ะเดี๋ยวเปิดเลยนะเราคลิกเลย กลายเป็นรูป
เป็น พี เอ็น จี ทั้งนั้นน่ะ
งงไหมแต่คือเห็นมาอย่างนึงเนี่ยลากออกมากลายเป็นโปรแกรมหนึ่งคือถ้า double click เนี่ยคือ run นี้เลย
พี ซี World ค้นพบโปรแกรมเบราว์เซอร์มัลแวร์ที่เลียนแบบ Google Chrome คืออะไร มี Flash Browser แล้วมันมาเลียนแบบ Google Chrome
ชื่อเหมือนกันแต่เบราว์เซอร์ตัวนี้เป็นเบราว์เซอร์ผี
ผีเดี๋ยวนี้ผีเยอะ
รสนิยมของน้องเจสซี่ชอบถ่ายกับผู้ชายสองต่อสองใช่ไหมคะ
พี่ๆคะ ว่างก็เข้าวัดกันบ้างนะคะเผื่อคำถามจะได้สะอาดขึ้นบ้างอะค่ะ
คิดว่าข้อหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นการ
จะให้โชว์ประเภทไฟล์ขึ้นมา
ลากออกมาวางที่เดสก์ท็อป
มันจะเห็นไฟล์ทั้งหมดเลยค่ะ
มนุษย์ทั่วไปชาวบ้านอยู่ได้หมด ทำได้ไงเนี่ย